ค่ะสวัสดีเจ้าสาวด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ เฮ้ย ยังยังยัง
<laughs>
โอ้
แซวเล่น วันนี้มางานเพชร
ค่ะ
ค่ะเป็นไงบ้างคะว่าได้ใส่ชุดเพชรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แซวแซว
ก็ สวยสวยมาก
ค่ะอืม
ค่ะก็
ค่ะ ใช่ผู้หญิงกับเพชรมันสำคัญกันยังไงบ้างคะ
ผู้หญิงกับเพชรก็ต้องคู่กันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับคิมคิมเป็นคนที่ชอบเพชรมากๆค่ะแต่ว่าจะเลือกเพชรที่ เขาเรียกอะไรอะตัวรูปร่างเนี่ยก็เรียบๆแต่ก็ต้องดูมีอะไรอย่างเช่นเนี่ยเห็นไหมคะเบอร์มาร์กเนี่ยก็จะมีนี่มันเรียบๆแต่ว่ามีเพชรตรงกลางตรงนี้ก็มีเพชรตรงกลางตรงนี้ก็มีเพชรตรงกลางอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า
รวมกันคือโอเคอะ
คือไม่ได้แบบใหญ่โตมากมายเนาะอืม
ไม่ได้ใหญ่โตมากแต่ดูมีอะไร
ค่ะ อ่า วันเกิดปีหน้าต้องบอกพี่หมาก <laughs> แซว
โอ้ ไม่ต้องก็ได้ค่ะ
ค่ะอ้าวของขวัญวันเกิดอย่างที่พี่หมากให้สัมภาษณ์เนาะเป็นหมวกค่ะ
เป็นหมวกค่ะ
เป็นไงบ้างคะประทับใจอะไรหมวกใบนั้น
ก็จริงๆแล้วให้แค่การ์ดใบเดียวคิมก็โอเคแล้วคิมก็ดีใจแล้วแล้วก็คิมก็ช่วงนี้ชอบหมวกเขาก็เลยเห็นว่าเออเลยแบบซื้อหมวกให้ดีกว่า
ใส่บ่อย ค่ะ
ใส่บ่อยค่ะชอบค่ะ
อืม ค่ะแต่หลายคนอิจฉาตรงที่มีตากล้องหล่อเนี่ยแหละค่ะ
อุ้ยเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยได้ถ่ายแล้วเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยได้ถ่ายเราแล้ว
อยากให้พี่หมากถ่ายบ้างเออเป็นไงบ้างคะเป็น ค่ะต้นเหตุมาจากเขาบ้ากล้องใช่ไหมคะหรือว่า เขาเห่อ
เขาบ้ากล้องจริงๆเราคือเครื่องมือของเขา
อ๋อเป็นนางแบบให้
เรียกว่าตกเป็นเหยื่อ <laughs> เพราะว่าก็คือนั่นแหละค่ะเขาชอบถ่าย
อืม
แต่เขาจะชอบถ่ายแบบ candid อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็จะแอบแอบถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะแอบรักออนไลน์กำลัง on อยู่ด้วยเนาะตอนเนี้ย
ใช่เร็วมากเลยเนาะแบบแค่ปีเดียวเอง
เออพี่ชาวพี่ชาว ค่ะแล้วจะมีละครคู่กันไหมคะแฟนแฟนแฟนรออยู่
ตอนเนี้ยคิวยังแทรกไม่ได้เพราะว่าเขาก็แน่นมากเราก็มีจ่ออยู่แล้วค่ะ
ค่ะอืมก็เลยอาจจะต้องกับพี่เจมมาไปก่อน
ใช่กับเจมมาแล้วก็
ค่ะ
พี่เจมส์จิ
อ่าค่ะเจมานี่จะ on แล้วพี่ส้มบอกให้โปรโมทเยอะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็เป็นกำลังใจให้คิมด้วยเนาะเพราะว่าคิมกับเจมมาก็ยังไม่เคยเล่นด้วยกันค่ะก็แต่ว่าบทเนี่ยสนุกมากๆ
ๆอืมค่ะ ค่ะ อืมค่ะคาดว่าจะ on ประมาณตอนไหนคะ
เขาว่าจะออนเดือนหน้า
อืม
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ
ค่ะแต่ว่าที่ teaser อะไรก็เริ่มมาแล้วเนาะ
มีพรุ่งนี้เขาก็จะเริ่มเปิดเป็นครั้งแรก
เปิดใหญ่
ต้องดูต้องดูต้องดูพี่แจ๊คไปไหมคะพรุ่งนี้
ค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวไปดู
เย้
เจ้าสาว
โอ้ย
ในเรื่องเป็นเจ้าสาว
นี่นะ อ๋อใช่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 เป็นเจ้าสาวนึกว่าคิม
นี่มันแซวทีเดียวเองค่ะอ่ะวาเลนไทน์
เออ
what a plan ค่ะ
ก็ไม่มี plan อะไร
เหรอคะ เหรอค่ะทำไมล่ะคะ
ก็ยังไม่รู้ว่า